สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเห็นลุคนีน่านะคะ ดูแบบแปลกตาใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นครึ่งครึ่งนะคะ ถูกต้องค่ะวันนี้นีน่าจะมาแต่งหน้านะคะ2ลุค2สไตล์นะคะ แอบดูออกไหมเอ่ยว่าเป็นลุคอะไรนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลุคที่นีน่าแต่งบ่อย แล้วก็แต่งเป็นประจำนะคะ นั่นก็คือเป็น Korean look หรือว่าลุคสาวเกาหลีนั่นเองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยแปลกตาหน่อยจะเป็นอเมริกันลุคหรือว่าเป็นลุคแบบชาวแบบตะวันตกนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาแต่งหน้าเปรียบเทียบให้ดูเลยทีละส่วนเลย แล้วก็บอกเทคนิคด้วยว่าแต่ละส่วนเนี่ยเวลาจะทำให้ดูแตกต่างเป็นอเมริกันหรือ Korean เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็มีวิธีทำยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มกันด้วย Contact Lens ก่อนเลยนะคะ
นี่ก็จะใส่ด้านนี้ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น Contact Lens รายวันนะคะ เพื่อความงามโฉมใหม่จาก Johnson Johnson นะคะ ซึ่งนีน่าเลือกแบบ Vivid Style นะคะ ก็จะเห็นว่าดวงตาก็จะดูแบบสดใสมากยิ่งขึ้นเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะใหญ่กว่าลูกตาแล้วนิดนึงนะคะ เพื่อความเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะนีน่าก็จะใส่เลนส์สีเทานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นของ Pro Trend Color นะคะ ชื่อรุ่นว่า Charis Grey นะคะ ก็จะให้ลุคออกแนวอเมริกันมากยิ่งขึ้น
คราวนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะคะ ระหว่างสาวเกาหลีกับสาวอเมริกันเลยค่ะ มาต่อกันด้วย primer นะคะสำหรับลุค Korean เนี่ยนีน่าก็จะใช้ primer ที่มีความเป็นประกาย ความเป็น shimmer หรือว่าทำให้หน้าเราเนี่ยดูฉ่ำน้ำดูมีความแวววาวแบบ luminous ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเป็นฝั่งอเมริกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะต่างกันสุดขั้วค่ะ ฝั่งอเมริกันนะคะจะชอบความเป็นเนื้อ matte หน้าเนี่ยดูไม่เงาหรือว่าไม่มันจนเกินไปนะคะเนี่ยก็จะเลือกใช้ primer ที่ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันให้กับใบหน้านีน่าให้ดู matte ได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ การลงรองพื้นผิวหน้าเนี่ยก็มีความสำคัญมากเช่นเดียวกันนะคะสำหรับฝั่ง Korean เนี่ยนีน่าก็จะเลือก BB Cushion ค่ะแน่นอน อันนี้เนี่ยถือกำเนิดมาจากเกาหลีอยู่แล้วนะคะ BB Cushion เนี่ยนอกจากจะให้ความฉ่ำน้ำผิวดูเงานะคะ ดูแบบว่ามันเหมือนสาวเกาหลีแล้วเนี่ยยังให้ความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ความขาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะเนี่ยก็จะ keep look matte ค่ะ แต่ว่าจะใช้รองพื้นแทนนะคะ รองพื้นเนี่ยก็จะช่วยปกปิดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่น่าจะใช้คู่กับฟองน้ำค่ะ ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แต่ว่าดูเป็นธรรมชาติไม่หนาโบ๊ะจนเกินไปค่ะ ส่วนตัวคอนซีลเลอร์นะคะจะเป็นตัวเดียวเลยค่ะที่ไม่มีความแตกต่างนะคะนีน่าก็จะเลือกคอนซีลเลอร์ที่มีความปกปิดมากเป็นพิเศษนะคะ เพื่อปกปิดจุดบกพร่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวรอยแดงรอยดำนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกรอยคล้ำใต้ตานะคะ อันนี้เนี่ยจะใช้ตัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Korean หรือว่าอเมริกัน look เลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการไฮไลท์กับ shading นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยยังไงก็แตกต่างแน่นอนค่ะสำหรับลุค Korean นะคะ จะเน้นการไฮไลท์ค่ะ นีน่าจะลงไฮไลท์บริเวณตรงโหนกแก้มนะคะ เหนือริมฝีปากแล้วก็ตรงคางค่ะ เพื่อเน้นบริเวณนั้นเนี่ยให้เด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ให้ดูมีความเงา มีแสงตกกระทบมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตแอบลง blush on นะคะ เนื้อครีมด้วยนะคะ ตรงบริเวณพวงแก้มเป็นสีชมพูนมๆอ่อนๆนะคะ อันนี้เนี่ยเพื่อสร้างความแวววาวให้กับใบหน้ามากยิ่งขึ้น แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเราจะมาลงแบบเนื้อฝุ่นกันอีกทีค่ะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะ อันนี้ยังไงก็ขาดไม่ได้แน่นอนค่ะ สำหรับการ contour ด้วย bronzer นะคะ นีน่าจะลง bronzer นะคะ บริเวณที่เราอยากให้ดูตอบ อยากให้หน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นตรงบริเวณใต้โหนกแก้มนะคะ เลื่อยไปจนถึงบริเวณกรามนะคะ ตรงบริเวณข้างจมูกนะคะ แล้วก็ตรงขมับค่ะ จากนั้นใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยให้ดูเนียนมากยิ่งขึ้นค่ะ หน้าเราก็จะมีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ เรามาเซตทุกอย่างให้เข้าที่ด้วยการลงแป้งนะคะ ขั้นตอนการลงแป้งเนี่ยนีน่าจะลงแค่ฝั่งอเมริกันอย่างเดียวนะคะ ส่วนฝั่ง Korean เนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้เพราะเราอยาก keep ความมันวาวเอาไว้ค่ะ เรามาวาดคิ้วกันดีกว่าค่ะสำหรับคิ้วเนี่ยจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้เนี่ยไม่ได้สำคัญมากเท่าการเลือกสีของคิ้วนะคะ แล้วก็เลือกโครงที่เราจะวาดให้ถูกต้องค่ะสำหรับฝั่ง Korean หรือฝั่งเกาหลีนะคะนีน่าจะเลือกใช้สีวาดเนี่ยให้อ่อนกว่าปกติหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากทำให้สีดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครมีผมสีดำนะคะ ก็สามารถเลือกสีน้ำตาลเข้มนะคะ อย่าให้อ่อนมากถึงขั้นของนีน่านะคะสำหรับทรงของคิ้วเกาหลีแน่นอนค่ะ ต้องเป็นทรงตรงนะคะ แล้วก็พยายามเกลี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ อย่าลืมจบด้วยการปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ เพื่อให้ขนคิ้วเราเนี่ยเข้ากันนะคะ กับสีที่เราวาดค่ะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะ อันนี้แตกต่างแน่นอนค่ะสำหรับโครงคิ้วของอเมริกันนะคะ ก็จะต้องวาดให้ดูโก่งให้ดูคมนะคะ แล้วก็ดูหนาขึ้นกว่าปกติค่ะ อันนี้เนี่ยนีน่าต้องขอโทษไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าด้วยคิ้วของนีน่าเนี่ยเป็นทรงที่กันมาแบบตรงนะคะ แบบเกาหลีเนี่ยจึงทำให้การวาดคิ้วโก่งเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ แล้วสมมติถ้ามีส่วนไหนนะคะ ที่ดูไม่เรียบร้อยดูเลอะเทอะนะคะ เราก็สามารถนำคอนซีลเลอร์นะคะ มาจัดระเบียบนะคะ มาปิดส่วนคิ้วที่ดูหลงเหลือมากขึ้นนะคะ ให้ดูคิ้วเนี่ยมีความคม ดูมีความเป๊ะมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปัดมาสคาร่าคิ้วฝั่งอเมริกันด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องมีสีมากเท่าไหร่ แต่ให้ดูเส้นขนคิ้วเนี่ยดูเรียงตัวสวยงามค่ะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้คิ้วของสาวเกาหลีนะคะ กับคิ้วของสาวอเมริกันที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแล้วค่ะ มาต่อกันด้วยการลงสีตานะคะ หรือว่าการลงอายแชโดว์นั่นเองนะคะสำหรับลุคเกาหลีเนี่ยจะบอกว่าง่ายมากจริงๆนะคะ แค่เลือกอายแชโดว์ที่มีสีอ่อนแล้วมีความเป็นประกายมุกแวววาวแบบเยอะๆนะคะ วันนี้เนี่ยนีน่าเลือกสีชมพูประกายมุกนะคะ มาลงบริเวณทั่วเปลือกตาด้านบนเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะนีน่าก็จะใช้อายแชโดว์แบบ stick นะคะ ที่มีความเป็น shimmer เยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ มาลงบริเวณหัวตาด้านในนะคะ แล้วก็เลยมาถึงใต้ตาด้านล่างค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้หัวตาเราดูเปิดดูตาเราสดใสร่าเริงมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะยากขึ้นกว่าฝั่งเกาหลีขึ้นนิดนึงนะคะ เริ่มแรกเนี่ยนีน่าจะทำการคัดเบ้านะคะ ด้วยอายแชโดว์สีน้ำตาลแบบ matte นะคะ ให้ดูมีเบ้าตาที่ลึกขึ้นนะคะ เหมือนฝรั่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ นีน่าก็จะแต้มสีน้ำตาลที่เข้มกว่าเดิมนะคะ มาวาดเป็นอายไลเนอร์เส้นบางๆนะคะ ให้ชิดแนวขนตาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็มาลงบริเวณขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้แปรง blending นะคะ มา blend ตรงแนวอายไลเนอร์เข้ากับเมื่อกี้ที่เราคัดเบ้าด้านบนเอาไว้ให้ดู blend เข้ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้อายแชโดว์สีอ่อนนะคะ มาลงบริเวณตั้งแต่หัวตานะคะ ไปจนถึงเปลือกตาตรงกลางนะคะ แล้วก็ blend ให้ทุกอย่างดูเข้ากันไม่มีจุดเริ่มต้น แล้วก็ไม่มีจุดสิ้นสุดค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ตาแบบแนวฝรั่งนะคะ ที่ดูไม่เข้มจนเกินไป แล้วก็ดูมีเบ้าตาลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ การวาดอายไลเนอร์นะคะ ก็มีความแตกต่างกันพอสมควรเลยค่ะสำหรับฝั่งเกาหลีนะคะ อันนี้นีน่านำมาแชร์เป็นประจำนะคะ ว่าสาวเกาหลีเนี่ยชอบการวาดอายไลเนอร์แบบแนวตรงนะคะ สามารถกะได้ง่ายๆนะคะ จากหัวตาค่อยๆวาดไปนะคะ แล้วก็ wing หางตาออกไปเนี่ยให้เป็นเส้นตรง ให้เป็นแนวขนานไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวาด inner liner ด้วยนะ จะได้ไม่เห็นเนื้อขาวๆข้างในนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนีน่าก็จะแต้มอายแชโดว์สีเข้มนะคะ มาวาดทับเส้นอายไลเนอร์ของเราอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เส้นอายไลเนอร์เราดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูไม่เป็นเส้นที่แบบคมเข้มจนเกินไปค่ะ มาดูฝั่งอเมริกันกันบ้างนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยนีน่าจะวาดตาให้ดูเปรี้ยวเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการ wing หางตานะคะ ให้ทะแยงขึ้นนะคะ โดยการวาดโครงก่อนเนาะ แล้วค่อยถมให้เต็มนะคะ อย่าลืม inner liner ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ นีน่าจะใช้อายไลเนอร์ชนิดดินสอนะคะ มาวาดขอบตาด้านล่างด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ตาเราดูเข้มนะคะ ดูเปรี้ยวดูเฉี่ยวเหมือนสาวอเมริกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องขนตาเนี่ยทางฝั่งเกาหลีเนี่ยนีน่าอยากให้ขนตาดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะนีน่าจะดัดขนตานะคะ แล้วก็ปัดขนตาด้วยมาสคาร่าสีน้ำตาลค่ะ เพื่อให้ขนตาเราดูสดใสดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดเหมือนสาวเกาหลีนะคะ ส่วนฝั่งอเมริกันเนี่ยขออนุญาตจัดเต็มนิดนึงนะคะนีน่าจะใช้การติดขนตาปลอมค่ะ ขนตาปลอมที่นีน่าเลือกใช้นะคะ ก็จะดูไม่เยอะเวอร์จนเกินไปค่ะ จะยังเลือกความเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ พอติดไปปุ๊บเนี่ยคราวนี้ตาสองฝั่งจะเห็นความแตกต่างได้อย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการปัดแก้มกันแล้วนะคะสำหรับฝั่งเกาหลีนะคะนีน่าจะใช้ blush on สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ มาปัดบริเวณหน้าแก้มค่ะ ปัดบริเวณเดียวกับที่เราทา blush on เนื้อครีมไปตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็จะลงไฮไลท์เพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์เนื้อฝุ่นเนาะนีน่าจะลงบริเวณตรงโหนกตรงหน้าผากนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณสันจมูกนะคะ แล้วก็ข้างแก้มตรงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงคางอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มีความแวววาวค่ะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะนีน่าจะเลือกใช้ blush on สีส้มอมน้ำตาลนะคะ มาปัดบริเวณตรงโหนกแก้มให้เป็นแนวทะแยงนะคะ วิธีนี้เนี่ยจะทำให้หน้าเราดูเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะนีน่าก็จะใช้ไฮไลท์นะคะ ที่มีสีอม bronzer นิดนึงนะคะ มาปัดอีกรอบนึงบริเวณตรงโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ตรงสันจมูกเพื่อให้หน้าเราเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ มาลงสีริมฝีปากกันดีกว่านะคะสำหรับฝั่ง Korean นะคะนีน่าจะเลือกใช้วิธีการทำ lips ombre นะคะ หรือว่าการไล่สีริมฝีปากนั่นเองค่ะนีน่าเลือกใช้สีชมพูอมส้มหรือสี coral นะคะ มาลงบริเวณกลางริมฝีปากค่ะ จากนั้นใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มา tap บริเวณกรอบนอกริมฝีปาก แล้วก็ blend ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ลงลิปกลอสนะคะ ให้ปากดูมีความแวววาวน่าจุ๊บมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนฝั่งอเมริกันนะคะจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะนีน่าจะเลือกใช้สีน้ำตาลอมส้มอมนูดนะคะ โดยเริ่มที่การวาดขอบริมฝีปากนอกก่อนนะคะ ด้วยสีที่เข้มเป็นพิเศษค่ะ แล้วค่อยวาดสีข้างในนะคะ ด้วยการใช้สีนูดอ่อนๆมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการนี้เนี่ยก็จะทำให้ปากเราดูเหมือนเขาเรียกว่า fuller lips หรือว่าให้ปากดูอวบอิ่มดูหนามากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งแตกต่างจากฝั่งเกาหลี ที่เราอยากจะทำให้ริมฝีปากดูบาง ดูน่าจุ๊บดูเล็กๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคในวันนี้นะคะ เป็นการ comparison หรือว่าเปรียบเทียบระหว่างการแต่งหน้าแบบแนวเกาหลีนะคะ ด้านนี้กับอเมริกันนะคะ ฝั่งนี้หวังว่าสาวๆจะชอบกันนะคะ แล้วก็สามารถนำไปแต่งเองได้วันนี้เหมือนกับได้2ลุคในวันเดียวเลยเนอะวันนี้นีน่าลาไปก่อนนะคะ สามารถติดตามชมนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะคะ IG หรือว่า www.ninabeautyworld.com ค่ะ วันนี้นีน่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ